อันนี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง 11 ข้อที่ทำให้เล่นเกมนี้เล่นง่ายเลยนะเอาดับแรกเพื่อนๆน่าจะสงสัยว่ามันชื่อเราเนี่ยมันสุ่มให้เรามั่วเลยถูกไหมครับเราสามารถกดใบเปลี่ยนชื่อนะไอเทมได้เห็นไหมหมีก็จะขอเลือกเป็น Luckybear เหมือนเดิมโอ้โหวันนี้ตั้งได้นะปกติตัว R หมีต้องไปตั้ง2ตัวเพราะปกติจะมีคนใช้ชื่อนะ ต่อไปอย่างที่2นะก็คือการขุดสมบัติหาอาวุธนี่เองอันนี้เดี๋ยวหมีจะขอบอกเลยว่าอาวุธจะมีตั้งแต่ขั้นฟ้าม่วงแล้วก็ส้มแล้วก็ทองทองจะดีสุดนะครับ ทองจะบวก attack มากสุดแล้วก็ทำให้เราเล่นง่ายเอาง่ายเกมนี้ไม่มีอะไรมากเลยแค่ให้เราหาอาวุธทองให้ได้3ชิ้นเพราะใส่3ตัวละครแต่ว่าจะเป็นอาวุธส้ม3ชิ้นก็ได้ครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายแต่ว่าอย่างที่บอกเพื่อนๆดู attack อาวุธส้มเลยเห็นไหม attack 360ซึ่งมันมากกว่าเห็นป่ะฟ้ากับม่วงเยอะมากเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับอาวุธ ทองกับส้มอ่ะสำคัญในการเล่นแน่นอนนะครับผม ต่อไปในส่วนข้อที่3นะส่วนใหญ่คนเล่นชอบแหลกนะ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตให้เพื่อนๆถ้าเล่นในมือถือหมีเล่น iPhone เนี่ยหมียังแหลกเลยก็ให้เราไปปรับที่หน้าจอนะครับเนี่ย ปรับที่หน้าจอเนี่ยให้เพื่อนๆปรับเป็นแค่ขั้นต่ำแค่นี้เราก็จะเล่นแบบลื่นๆแล้วไม่ค่อยแนะนำปรับสูงในมือถือเท่าไหร่นะหมีค้างมากเล่นมาเล่นไม่ไหวอะแหลกมากเล่นไม่ไหวจริงๆ ต่อไปเพื่อนๆเคยสังเกตไหมเวลาเราเล่นข้างบนเห็นไหมครับมันจะมีจุดกระพริบอยู่ให้เพื่อนๆกดขวาล่างคือรูปอาวุธกดค้างแล้วเราสามารถที่จะโยกอนาล็อกเลยครับจะไปทิศทางไหนก็ได้เพราะว่าบางปืนมันไม่สามารถที่จะกดยิงข้างบนได้เราต้องกดอนาล็อกเองนะครับและอันนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยเวลาเพื่อนๆเล่นอาจจะเจอรถถังใช่ไหมรถถังนี่เราสามารถขึ้นได้บางคนไม่ขึ้นนะบางคนเดินเลยไปเลยซึ่งรถถังเนี่ยมันจะมีพลังชีวิตของเจ้ารถถังของมันและพลังโจมตี M16 หรือป้อม ยิงจรวดเนี่ยแรงมากนะคือถ้าเราเล่นดีๆเนี่ยเราขึ้นรถถังเราสามารถจบฉากได้เลยโดยที่ตัวเราไม่เป็นไรเลยนะครับ ต่อไปอีกข้อคือเห็นไหมครับมันจะมีของเก็บอยู่เห็นไหมที่เกิดอันเนี้ยคือ ถังพยาบาลพอหมีกดเสร็จเนี่ยเลือดเต็มเลยแล้วนี่คือท่าไม้ตายเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีท่าไม้ตายของแต่ละคนไม่เหมือนกันของมาโก้มันก็จะยิงไป M16 รัวๆเลย ส่วนของน้องผู้หญิงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นยิงระเบิดลงมาเห็นไหมอันนี้ PO ก็จะยิงไปคล้ายๆตู้แล้วก็ระเบิดเป็นอาหารนะครับก็คือให้เพื่อนๆพยายาม combo ของ3ตัวละครให้ดีด้วยเพื่อนๆสามารถกดตรงขวาบนเห็นป่ะที่จะเป็นแถบท่าไม้ตายเนี่ยกดใช้ได้นะครับจะทำให้เกมผ่านง่ายกว่าเดิมมากนะ อย่าเล่นตัวเดียวนะอันนี้หมีแนะนำอย่าเล่นตัวเดียวให้เราจัดทีมเอาตัวละครใส่3ตัวให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็เอามาเอา combo กันแล้วก็ข้อที่2คือเพื่อนๆควรจะใส่อาวุธให้ตรงกับตัวละครด้วยมันจะทำให้เล่นง่ายมากนะ เห็นป่ะอย่างด่านที่แบบบอสยากอย่างเงี้ยหมีก็สามารถที่จะผ่านได้ด้วยการ combo กับเพื่อนๆ3ตัวละครของเรานะครับแต่ว่าอีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องรู้ mechanic ของบอสเกมนี้ด้วยนะถ้าเรารู้ mechanic ของบอสเกมนี้เราก็จะรู้เห็นป่ะอันนี้หมีตอนแรกหมีไม่เล่นไม่รู้ก็เลยโดนทับแล้วก็โดนครึ่งหลอดแล้วไงอ่ะก็เลยใช้พลังของทีมเวิร์คขึ้นมาโอ้โหอภินิหารท่าไม่ตาย3ตัวบอส เนี่ยครับมันจะทำให้เกมเราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะมันจะทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นเยอะนะครับ ต่อไปข้อน่าจะข้อสุดท้ายแล้วก็คืออะไรก็คือระบบอะไรครับ ระบบคอนะซึ่งระบบคอจะเปิดตอนเลเวล11นะครับ พวกคอเนี่ยเราสามารถหาได้จากในดันนะครับจะมีสีเขียว สีฟ้าแล้วก็ขั้นต่อไปเห็นไหมมันจะมีเซตใส่4อันเห็นไหมถ้าเกิด HP เรามากกว่า 50% พลังโจมตีของอาวุธเพิ่ม 12% ก็ให้เราใส่ให้ถูกด้วยอย่างมาโก้ก็เป็นสายโจมตีก็ควรใส่แต่คอที่เป็นโจมตีนะครับใส่4เซตแล้วอีก2ก็ใส่เป็นเซตโจมตีเหมือนกันแค่นี้ครับ ยังไงก็น่าจะช่วยผู้เล่นที่กำลังเล่น Metal Slug กำลังงงอยู่ ก็เผื่อจะช่วยผู้เล่นที่กำลังงงอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าหลายๆข้อที่หมีรวบรวมมาเนี่ยน่าจะช่วยผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นเกมแนว 2D Action แบบนี้นะครับแต่ว่าหมีจะบอกว่า Metal Slug เนี่ยมันคือเกมในตำนานของเด็ก 90 นะถ้าเกิด ส่วนใหญ่แต่เกมนี้หมีบอกจริงถ้าบอกรู้จักอ่ะแปลว่าต้องมีเริ่มมีอายุแล้วแหละจริงๆสัก28 30ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ แล้ว เผื่อจะช่วยผู้เล่นใหม่แล้วกันแล้วก็ผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ลองมาทำตามที่หมีเล่นดูนะครับมันจะทำให้เกมเล่นง่ายแบบ easy โบไปเลยนะหลักๆอาวุธส้ม3ชิ้นจบเลยครับเอาหลักๆอาวุธทอง3ชิ้นใส่ตรงตัวละครดีๆ3ตัวแล้วก็อัพคอเกมก็จะเล่นแบบ easy โบไปเลยเผื่อคลิปนี้หมีมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวหมีเจออะไรก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับแล้วอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวหมีจัดให้ใครขออะไรหมีทำให้หมดนะครับ ก็หมีก็สไตล์นี้ทุกเกมนะถ้าสังเกตเนี่ยหมีลงเกมไหนคือหมีทำแบบ ครบทุกอย่างอะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะช่องหมีอะ ก็ขอให้ผู้คนเล่นเกม Metal Slug Awaken อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับผม ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ นี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40 บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด6คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ6ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ6แทนคุณเอกเคแซนะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด7เกมแล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ